สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงฮาบนาเจ้า แล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า มามาเจอกันปลูกข้าวสาลี
นี่ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำการปลูกข้าวสาลีเจ้า
เนี่ยเวลาเดียวฮะ
อันอันนี้ใส่เม็ดไปละกะแม่
ใส่แล้วดังรุ่นนั่นใส่ใส่สองกำสองแถว กำสองแถวอี
พอดีเป่าไทยบ้านว่ามาไถแปลงไว้ฮื้อนะเจ้า
อืม
นี่
อืมปลูกข้าวสาลี
วิธีการปลูกของยายมอนจะปลูกลงลงร่อง
หันเนาะ เป็นเม็ด
นี่ปลูกลงร่องเมืองเนาะ นี่
แล้วก็ถม
ปลูกแล้วก็ขม
ถม
ไปเรื่อยๆประมาณนี้ นี่ยี่เม็ดเนี่ย
เม็ดมัน
ประมาณนี้นะจะเหลือเหลือดินบนแปลงไว้อยู่นะเจ้าเผื่อไว้เอาไว้กบเนาะแม่เนาะ
ไปกบมัน
เอาไว้กบเจ้า
นะมันออกมาก็ ออกมาก็กบง่ายอีน่ะ จะปลูกบนก็ได้แต่ว่านี่เขาไว้กบมัน สมหน่วยมันนี่ เนี่ยวิธีของยายมอนน่ะปลูกน่ะ
ปลูกเวลาเราปลูกลงร่องเวลาฮื้อน้ำก็ฮื้อง่ายนะเจ้าเขาสามารถฮื้อน้ำบนบนหัวแปลงแล้วก็ปล่อยน้ำในร่องได้เลยเจ้า
เหมือนไผ่เนี่ย ปลูกข้าวโพดนี้
มันก็ทำให้ง่าย
นี่ปลูกวิธียายมอน
แม่ปูแม่ปูหมดเลยจ้ะก่อ
ไหน
ปูข้าวโพดหมดเลยเนาะ
เอาไปทางนี้ลอกนี่ก่อน เที่ยมันจะมองได้ไหม
ถ้าปอเดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
เออพ่อก็ไปเอามาไหม
เอาให้หมดเลยก็ได้
ไอ้พวกปวดหวานนะปลูกไหนมัน
เดี๋ยวข้าวโพดหวานเดี๋ยวหาแป้งใหม่
ถ้ามันกุ้งกับมือซื้อมือใส่ไหม
เออ ปลูกให้มันเป็นแป้งเดียวกันเลยก็ได้มันงามตาดี
นี่ก็ หวานไปทางนี้ก่อน นี่แหละวิธีที่ยายมอนปลูกเขาจะดี
เริ่มปลูก
อืมปลูกเอา
เดี๋ยวเรามาจดจดไว้เนาะว่าพอเริ่มปลูกวันที่อย่างเนาะ
อ่า
ไข่หัวชุดนี้มันจะไปใจประมาณกี่เดือน
ยังซ้อน
คอมเมนต์มาเลย
นี่ซ้อน
สำหรับภายนั้นคอมเมนต์มาให้ได้นะเจ้าว่าข้าวสาลีครั้งหนึ่งเขาจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวประมาณเท่าใดนะเจ้าเพราะว่าเขาปลูกมาหลายครั้งเขาก็ไม่เคยได้นับกันนะเจ้า กำลังได้สองแถวแล้วเนาะ
ทอง
สองแถวละ ไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ฝนมันตกนะเจ้า
นี่เป็นห้าง
เอาผักกาดบานในห้องก็ได้นะแม่
อืม ห่าง มันนะ
เอาไปปลูกอย่างตำบลหัน
มันห่างตัวเนี้ย
ฮ่าแดงช่วยถมกะแดง ฮะ มีผู้ช่วยกะแม่
นี่ผู้สวย นี่ผู้สวยนี้ นี่ไอ้ไหนไอ้แดงหรือไอ้ดำ ไปหนีกันลูกนี่กัน ไป มาเกิกเลย ตัวนั้นดึงลังนะปะกะ ใส่เสีย ใส่
แต่ละวันของยายม้วนเจ้า
นี่เจ้าของเนี่ยน้ำปู
เฮอนอนเว้นนี่บ่นอนสักเตือนะเจ้าเนี่ยแต่เจ้าแก้ปูมาอ่ารอยาน้ำปูแล้วก็ไม่ปูข้าวโพดต่อ ยายมอนห้องข้าวสาลีนะเจ้าข้าวโพดข้าวเหนียวนะยายมอนห้องข้าวสาลี
ก็ผลงานมันโอ้มันเป็นเด็กนะ
อืม
จุด เตียเตียเกิดมันตันเนาะฝนจะตกน้ำ อืม ดีแหละ อันยืนขวางก็ได้ไอ้มันสะเด็น เตี้ยนี่ซองนะนี่นะซองซองหนึ่งอันเก่าเหรียญน้อยหนึ่งเห็นไหมซองมันจะได้หลายน้อยเด้อนะซองกับแป้งเนี่ย
ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนะเจ้า ยายมอนใส่พันธุ์ดีเลยแหละนะ
มันแป้ง พันถูมันบ่ล้ำ มันบ่หวาน มันมันจะบ่ล้ำเนาะ เอาติดล้ำๆนะเจ้า กลิ่นมันต้องล้ำๆ
นี่คือบรรยากาศเนาะ อ่าอันนี้ก็จะย่าไปเรื่อยๆนะเจ้าเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาแพงนะเจ้าเนาะนี่ นี่ที่สวนนะเจ้าเนาะบ้านสวนก็อยู่ตรงนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นข้าวนะเจ้า ข้าวนายนก่อนหน้านี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่ามันเป็นน้ำนะเจ้า อ่ายายมอนขอล็อกนี่ไว้ปลูกข้าวโพดนะเจ้าแต่ความจริงแล้วกุปีนี่จะปลูกเป็นข้าวนะเจ้า เสียไปมาเนี่ยปลูกข้าวโพดไปได้เพราะน้ำมันไหล นะนี่ อันนี้คือแปลงข้าวนะเจ้า ข้าวนายนนะเจ้าที่แพงเคยทำคลิปไปนะเจ้านี่ สำหรับมีมีมันก็มีหลายท่านนะเจ้าว่ากำกว้างกำกว้างมันจะได้กินข้าวก่อนนี่ต้องมารุ่นผลผลิตแถมกำนะเจ้า แพง ฝั่งนี้นี่จะเป็นตีชุ่มน้อย ลุ่มน้อยนะเจ้าต้นจะสูงดิ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะเจ้าที่ปลูกนี่ ข้าวพันธุ์ข้าวเองก็ ยายมอนทอมพันธุ์ยาสลิน เก็บ แพงถอนหญ้าไปประมาณสองเตื้อสามเตื้อนี่แหละ <laughs> อากาศดีไหมเนี่ยบ่ฮ้อนล่ำ